ผมจะลงทุนในการ boost คลิปนี้ ผมก็เลยจะบริจาคเงินก้อนนี้ในการ boost ไปต่อให้กับ
ขอบคุณ
พี่เอตอนนี้วูดดี้อยู่ที่ไซต์ก่อสร้างโรงพยาบาลแห่งใหม่ครับที่ว่ากันว่าจะรักษาคนที่จนที่สุดในประเทศ จริงไหมครับพี่เอ
จริงครับ
มันเหมือนโรงแรม5ดาวเลยแล้วมันก็เหมือนกับอะไรที่ไม่ใช่โรงพยาบาลรัฐอะ
โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารริเริ่มและสร้างโดยมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารในพระสังฆราชูปถัมภ์
ครับ ครับ
ที่พี่เป็นประธานมูลนิธิ
ครับอะไรที่คนส่วนใหญ่ที่ไม่มีรายได้เขาจะได้สัมผัสในโรงพยาบาลนี้
พูดง่ายๆว่าประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยเกิดมาจะได้สิทธิ์ก็เรียกว่าการรักษาโดยทุกคนละเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้คำว่าบัตรทองเป็นโรงพยาบาลของรัฐได้สิทธิขั้นพื้นฐานของรัฐทุกประการครับ
ครับ ครับ และอุปกรณ์การแพทย์มาจากไหน
อุปกรณ์การแพทย์ทุกอย่างมาจากบริจาคหมดโรงพยาบาลแห่งนี้ก็มาจากเงินบริจาคหมด 100%
ต้องถามว่าตอนนี้ยอดมันเท่าไหร่และขาดเท่าไหร่
ตอนนี้ที่เห็นข้างนอกข้างในโปร่งๆอย่างนี้ประมาณ 1,000 ล้านตอนนี้เราทำเสร็จแน่นอนเราต้องการประมาณ 300ใช่
อีก 300แล้วจะเปิดเมื่อไหร่
ตั้งใจจะเปิดวันที่ 18 ตุลา
โรงพยาบาลรัฐเนี่ยมันจะเหนื่อยเรื่องของการมารอมาเข้าคิวแล้วมันรู้สึกเหมือนต้องนั่งทั้งวันกว่าจะได้เจอหมอพี่จะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง
ครับ ใช่ ระบบจัดการโรงพยาบาลเนี่ยจะเชื่อมโยงอินเทอร์เน็ตเพื่อทั้งหาหมอนัดหมอปรึกษาหมอ
นี่คืออะไรครับพี่
นี่คือห้องฟิตเนส
โอ้โหวิว
สุดยอดพาโนรามา อย่างที่บอกว่าเราเลือกสถาปนิกออกแบบไว้ดีมากแต่ก็ยังเป็นห้องว่างๆอยู่นะครับ
ครับ ก็ยังขาดอุปกรณ์
ยังขาดอุปกรณ์อันนี้คือห้องธาราบำบัดครับบางทีคนผ่าตัดอะไรมาหรือผู้สูงอายุซึ่งเดินปกติอันตรายก็สามารถที่จะเดินในน้ำได้มีตัวช่วย
ครับ ครับ
นี่ก็จะเป็นหลักวิจัยครับพี่วุฒิทดสอบทางด้านชีว
ครับ
การแพทย์
และในนี้คือ
นี่คือห้องผ่าตัด
ห้องผ่าตัดซึ่งยังรออุปกรณ์
โรงพยาบาลขนาดนี้ยังไงต้องมีห้องผ่าตัดอันนี้มันช่วยชีวิตคนดังนั้นแล้ววันนี้มันก็ยังไม่มีอุปกรณ์อะไรก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านกราบทุกท่านว่ามีบุญอะไรมันยิ่งใหญ่เท่ากับการให้ชีวิตคน
พี่เอคือวันนั้นที่พี่เอเล่าให้ผมฟังอะที่ว่าโรงพยาบาลที่พี่และทางคณะกำลังสร้างเนี่ยมันยังขาดทุนทีแรกเจตนาตอนแรกนี่คือจะมาบริจาคเพราะว่าเรารู้สึกว่าในการทำบุญทั้งหมดที่เราค้นพบว่ามันมีความสุขได้คือการต่อชีวิตให้คนนั้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นหรือว่าคนหายจากการป่วยอันนี้คืออยากทำมากแต่ไม่ได้มีโอกาสแต่พอเรามาปุ๊บเราเห็นแบบเนี้ยก็แอบรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันจะไปถึงเป้าเนี่ยผมว่าผมคนเดียวมันไม่ได้อะ
ใช่ครับ ครับ
ดังนั้นผมก็เลยคิดว่าผมอยากจะมอบเงินก้อนหนึ่งให้กับทางพี่เอก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเงินส่วนตัวที่เราจะมาช่วยอุปถัมภ์โรงพยาบาลและอีกส่วนหนึ่งผมจะลงทุนในการ boost คลิปนี้ผมก็เลยจะบริจาคเงินก้อนนี้ในการ boost ไปต่อให้กับ
ขอบคุณ
พี่เอ
ขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงครับ
อยากจะกราบขอบคุณน้ำใจของทุกคนล่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับสำหรับทุกคนที่จะช่วยกันบริจาคมันจะช่วยเหลือชีวิตคนคนหนึ่งครับสามารถสมทบทุนได้นะครับและที่หมายเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยทุนบริจาคสามารถนำไป
ขอบคุณจริง ลดหย่อนภาษีได้1 เท่าหมดเลย